มองเลี้ยวมาเป็นต้นกระโดด มันอยู่ใกล้คนใกล้เคียงงาน ขึ้นเมษาฝนตกมา รอยรอย เสียงเขียดจานางอายร้องออกอ้อยย้อน ความเอาแล้วกันกัน มาถึงเวลา แม่เคยแก้มแม่ เจ้าจากพี่ไป ห่างลงไทยพักมา ลืมออมเขียนและรักษา มาขอหอมแม่ดาบานเลย ไปใจเขียนด้วยกันเมื่อคืนเดินเลย อ้อไม่ยอมจากเธอ รักจากใจไว้ได้ ไอ้เขียนเมา พลาดไปเธอแก้มงามงอนที่ยังอยู่เจ้าตอน สะอาดแก้ว เขาทิ้งคนตั้งกระทง จากบนทองให้ตายตามตา
สนใจติดต่อ งานได้นะครับที่ บ้านป่าเป้านะครับ เบอร์ 0842309944 โทรมาจ้างงานได้นะครับ รับทุกงานนะครับ รับทุกงานนะครับผมเป็นชุด2คูณ6คูณ7 2คูณ2คูณ6คูณ7ครับผม กลางนะครับใส่เป็น PA 2ดอกแล้วค่ะหัวป้อม3แล้วก็ของตัวนี้อีก2นะครับ 6.5 นิ้ว ปากฮอนโหลดนะครับผม สามารถติดต่องานได้นะครับ จากบอลซาวด์ ออดิโอนะครับผม ติดต่องานไหนนะครับ เสียงดีครับผม power ครับจีใส่ครับผม ครับกลางครับตัวนี้ครับกลางตัวนี้ครับเบสครับผม แจมแจมครับผม แจมแจมไปเสียงสีครบนะครับผม ไฟประทันครบนะครับกะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ติดต่องานได้ครับสวัสดีครับ
ตายตาม ตา อยู่ทำไม อยู่ให้อายเสียใจ เกิดมาด้อยวาสนา รักครั้งเดียวก็ช้ำชอ